ภาวนาสุดขีดแล้วเราจะรู้เลย ร่างกายมีแต่ทุกข์ล้วนๆเพียงแต่บางทีก็ทุกข์มากบางทีก็ทุกข์น้อย ตรงทุกข์มากคนเขลาก็ร่ำคร่ำครวญร่ำไรรำพัน ตรงที่ทุกข์น้อยคนเขลาก็ร่าเริงใจว่ามีความสุข จิตใจนี้นะเราภาวนาเรื่อยๆเราเห็นว่าจิตเราเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ อันนี้เรายังรู้ไม่จริง ภาวนาจนรู้จริงเราจะรู้ว่าจิตนี้มีแต่ทุกข์ทุกข์มากกับทุกข์น้อย เวลาทุกข์มากคนเขลาก็บอกเรากลุ้มใจ เวลาทุกข์น้อยก็บอกเราสบายใจนะ เวลามันเขลาสักอย่างนะมันก็เห็นผิดไปหมดละ เห็นของที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุขอันนี้เรียกว่าสัญญาวิปลาส สัญญาวิปลาสหมายรู้ผิด หมายรู้ของเป็นทุกข์ว่าเป็นสุขนะนะ เนี่ยพอเราภาวนาเรื่อยๆเราเห็นจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับจิตทุกชนิดบังคับไม่ได้ ภาวนาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ เราก็จะพยายามทำจิตนะให้มันประณีตประณีตขึ้นไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าจิตในกามาวจรเนี่ยเต็มไปด้วยความทุกข์ ต้องวิ่งพล่านไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจทั้งวันทั้งคืน เหน็ดเหนื่อยไม่ได้หยุดพัก สู้จิตที่ทรงสมาธิอยู่ไม่ได้นะ